วันนี้สิ่งที่ผมแนะนำพวกเราก็คือ กลับไปหาอาชีพ ที่พวกเราจะใช้เป็นหลักยึดในการที่จะสร้างอนาคต ให้ได้เป็นลำดับแรก เมื่อเรามีหลักยึดที่ดีแล้ว จงรักษามัน ดูแลมันให้ดี ใช้หลักยึด เป็นตัวที่จะทำให้เราก้าวไปสู่การสร้างอนาคต สร้างกระเป๋าอื่น เพื่อเป็นคลังสำรองให้พวกเรา อย่าเกาะจนกระทั่งหลักยึดนั้น มันไม่สามารถที่จะประคองมันอยู่ได้ จนกระทั่งหลักมันหักหลักมันพัง ซึ่งหลายๆคน อาจจะมีหลักยึดเพียงแค่หลักเดียว แล้วทุกคนก็มาเกาะหลักนี้ ผลสุดท้ายมันก็ไม่สามารถที่จะ พยุงเราอยู่ได้ เมื่อหลักยึดมันหัก ชีวิตหลายๆคนก็ลำบาก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเริ่มต้นอนาคต ที่ถูกต้องนะครับ พวกเราต้องหาหลักยึดที่มั่นคงให้กับตัวเอง แล้วก็พยายาม ที่จะต้องหาหลักยึดใหม่ เพื่อที่จะช่วยกันค้ำจุน ให้ชีวิตเรานั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นไปอีกนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำพวกเรานะครับ อย่าประมาทกับชีวิต อะไรก็ตาม ที่มันมีสำรองได้ นั่นคือสิ่งที่พวกเราควรหา อะไรที่มีอย่างเดียว มีชิ้นเดียว เมื่อมันหายไป เราก็ไม่สามารถที่จะเอามันกลับมาได้ แต่ถ้าเรามีสิ่งที่ทดแทนอันใหม่ ถึงแม้มันจะหายไป เราก็ยังมีอย่างอื่นที่จะมาใช้ทดแทนได้ ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ใต้เพิงหลังคานะครับ ที่สร้างไว้ตรงบริเวณบ่อน้ำนะครับ ใช้ประโยชน์ได้มากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้แดดร้อนมากๆนะครับ อย่างดีที่ผมได้สร้างมันขึ้นมาจนแล้วเสร็จนะครับ สามารถที่จะมาใช้ในการหลบแดดหลบฝน นั่งอัดคลิป เพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับ ในยามที่พวกเรายากลำบาก พวกเรากำลังต่อสู้ชีวิตนะครับ อะไรที่จะให้กำลังใจกันได้ พวกเราก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มี เอฟ ซี มีท่านผู้ชม อยากที่จะให้ผมช่วย ให้แนวคิดช่วยให้มุมมอง ในการที่พวกเราจะสร้างชีวิต คุณหมอมี มุมมองอย่างไร ในการที่จะแนะนำให้พวกเรา สร้างอนาคตหรือสร้างชีวิต ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ ผมคิดว่านี่เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ วันนี้ มีผู้คนเป็นจำนวนมากนะครับ ที่ยังหาฝั่งตัวเองไม่เจอนะครับ ยังหาอนาคตตัวเองไม่ได้เลย สาเหตุมันมาจากอะไรครับ ผมคิดว่าคนโดยส่วนใหญ่ ยังไม่เข้าใจวิธีการและหลักการในการที่จะสร้างอนาคตนะครับ คนโดยส่วนใหญ่ชอบที่จะมองว่าการสร้างอนาคตคือการสร้างรายได้นะครับ ยิ่งมีรายได้มากนั่นแสดงว่า มีโอกาสที่จะอนาคตดี ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่ความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับ ผมอยากที่จะ เอาประสบการณ์ผม มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง วิธีการที่เรา ควรที่จะ สร้างอนาคตหรือสร้างชีวิตเรา เพื่อ ให้มันยั่งยืนคืออะไรนะครับ ผมอยากจะเปรียบเทียบให้พวกเราเห็นนะครับ ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ผมมีเพิงหลังคาตรงนี้ ที่ทำให้ผมสามารถนั่งอยู่ตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้อง ร้อนโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ผมอยากนั่งตอนไหนผมก็นั่งได้ แต่ถ้าผมจะต้องมานั่งตากแดด คงไม่สามารถที่จะนั่งได้อย่างยาวนานนะครับ ก็คงจะหาที่กำบัง เพิงหลังคานี้ก็เหมือนเกาะกำบัง หรือ สิ่งที่จะให้เราเกาะ เพื่อที่จะ ประคองตัวเอง ให้สามารถที่จะยืนอยู่ได้ ถามว่า สิ่งที่เราจะเกาะเนี่ยหรือหลักที่เราจะยึด เพิงหลังคานี้มันก็ไม่ใช่เพิงหลังคาที่ ถาวรอะไรมากหรือแข็งแรงอะไรมาก แต่อย่างน้อยๆมันก็คือเพิงหลังคาที่เราสามารถจะใช้ประโยชน์ได้ ผมกำลังสื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า ชีวิตพวกเรา วันนี้พวกเรามีหลักยึดหรือยัง หลักยึดมันจะต้องเป็นหลักยึดที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะ ประคองตัวเองยืนอยู่ได้ สามารถที่จะช่วยพยุงพวกเรา ให้สามารถที่จะทำกิจกรรมอื่นได้ หลักยึดนี้อาจจะไม่ใช่หลักยึดที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่หลักยึดที่มีมูลค่าสูงที่สุด แต่มันกลับจะเป็นหลักยึด ที่ทำให้เรานั้น สามารถที่จะ ใช้เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราก้าวไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้อีก เพิงหลังคาที่ผมสร้างขึ้นอันนี้ มูลค่าเพียงไม่กี่พันบาทนะครับ แต่มันกลับทำให้ผม ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของโคกหนองนา ได้ถ่ายทอดคำสอน หรือวิธีการคำแนะนำที่ผมได้ บอกเล่าเรื่องราวให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง ถ้าผมไม่มีเพิงหลังคานี้ ผมก็คงจะยากลำบากในการที่จะ มาบอกเล่าเรื่องราว หรือ ผมจะมาพัฒนาโคกหนองนาบริเวณนี้ ก็คงจะยากลำบากยิ่งขึ้นไปอีก แต่เมื่อผมมีเพิงหลังคานี้แล้ว มันกลับทำให้ผม มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น การพัฒนาในโคกหนองนาก็เริ่มที่จะดีขึ้น นั่นแสดงว่าหลักยึดนี้มันช่วยทำให้ผม สามารถที่จะก้าวไปสู่ การสร้างความสำเร็จ ที่เพิ่มขึ้นไปได้อีก วันนี้ผมอยากให้พวกเรานะครับ ลองกลับไปมองชีวิตพวกเรา หลักยึดของพวกเราคืออะไร หลักตรงนี้ มันจะช่วยประคองเรา ให้เราสามารถ ไปสร้างอนาคตไปสร้างชีวิต ได้ดีแค่ไหน วันนี้ผมคิดว่าหลายๆคนในประเทศไทย หลักยึดยังไม่ค่อยดี ชีวิตถึง ยังต้องกระเสือกกระสนยังต้องดิ้นรน ถ้าวันนี้ เรามีหลักยึดที่ดี ถึงแม้มันจะไม่ได้ดีที่สุด แต่อย่างน้อยๆมันได้ช่วยประโยชน์ยามที่เรายากลำบาก ผมว่ามันคงจะ ช่วยให้เราเริ่มที่จะ มีอนาคตขึ้น แต่วันนี้ผมคิดว่าหลักยึดของหลายๆคน ส่วนใหญ่มันจะ ผุผุพังพัง จะหักเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นกกา ยังต้องหากิ่งไม้เพื่อยึดเกาะ มันไม่ได้สามารถที่จะบินได้ตลอดเวลา ผู้คนก็เหมือนกันครับ เราไม่สามารถที่จะทำงานได้ตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะขี่รถได้ทั้งวี่ทั้งวัน แต่เราต้องหยุดพัก ตรงที่เราหยุดพักนั่นแหละครับ คือหลักที่จะยึดเรา เรือยังต้องมีการทอดสมอเรือ เพื่อให้เรือหยุดนิ่ง ถ้าเรือไม่มีการทอดสมอ ก็จะถูกคลื่นซัด ไปที่ไหนก็ไม่รู้ วันนี้สิ่งที่ผมแนะนำพวกเราก็คือ กลับไปหาอาชีพ ที่พวกเราจะใช้เป็นหลักยึดในการที่จะสร้างอนาคต ให้ได้เป็นลำดับแรก เมื่อเรามีหลักยึดที่ดีแล้ว จงรักษามัน ดูแลมันให้ดี ใช้หลักยึด เป็นตัวที่จะทำให้เราก้าวไปสู่การสร้างอนาคต สร้างกระเป๋าอื่น เพื่อเป็นคลังสำรองให้พวกเรา อย่าเกาะจนกระทั่งหลักยึดนั้น มันไม่สามารถที่จะประคองมันอยู่ได้ จนกระทั่งหลักมันหักหลักมันพัง ซึ่งหลายๆคน อาจจะมีหลักยึดเพียงแค่หลักเดียว แล้วทุกคนก็มาเกาะหลักนี้ ผลสุดท้ายมันก็ไม่สามารถที่จะ พยุงเราอยู่ได้ เมื่อหลักยึดมันหัก ชีวิตหลายๆคนก็ลำบาก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเริ่มต้นอนาคต ที่ถูกต้องนะครับ พวกเราต้องหาหลักยึดที่มั่นคงให้กับตัวเอง แล้วก็พยายาม ที่จะต้องหาหลักยึดใหม่ เพื่อที่จะช่วยกันค้ำจุน ให้ชีวิตเรานั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นไปอีก นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำพวกเรานะครับ อย่าประมาทกับชีวิต อะไรก็ตาม ที่มันมีสำรองได้ นั่นคือสิ่งที่พวกเราควรหา อะไรที่มีอย่างเดียว มีชิ้นเดียว เมื่อมันหายไป เราก็ไม่สามารถที่จะเอามันกลับมาได้ แต่ถ้าเรามีสิ่งที่ทดแทนอันใหม่ ถึงแม้มันจะหายไป เราก็ยังมีอย่างอื่นที่จะมาใช้ทดแทนได้ ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ